5 วิธีปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง มีน้องที่ติดตามเพจ ถามพี่นกมาว่าจะทำยังไงให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนสมดุลนะคะ วิธีแรกก็คือ นอนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อยวันหนึ่ง 8 ชั่วโมง เพราะถ้าเกิดเรานอนไม่พอเนี่ย จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความเครียดสะสม แล้วก็จะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากเกินไป ซึ่งฮอร์โมนนี้ก็จะไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจน ข้อที่ 2 คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์นึงเนี่ย 2-3 วัน เพราะจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วย โดยอาจจะวิ่งเหยาะๆหรือโยคะหรือไทเก๊กก็ได้ ข้อที่ 3 คือปรับโภชนาการอาหาร พี่นกมีคลิปเรื่องของ 7 อาหารที่เพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ไปหาดูกันได้นะ แล้วก็ควรจะลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เพิ่มโปรตีนนะคะ ข้อที่ 4 ลดความเครียดสะสมค่ะ เพราะความเครียดก็คือทำให้ร่างกายเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเนาะ วิธีที่ลดความเครียดก็คืออาจจะหางานอดิเรกทำนะคะ เช่น วาดรูป ร้องเพลงทำอาหาร หรือเลือกกินอาหารที่ลดความเครียด เช่นพวกชาเขียว ดาร์กช็อกโกแลต ส้ม ฝรั่ง กล้วย หรือไข่ก็ได้ ข้อสุดท้ายคือ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่ค่ะจะทำให้นิโคตินเนี่ยไปขัดขวางการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ และบุหรี่เนี่ยยังทำให้ผิวเราหมองคล้ำริมฝีปากดำแล้วก็ผิวเนี่ยก็เกิดริ้วรอยก่อนวัยด้วย ใครอยากรู้เคล็ดลับสวยย้อนวัยกดติดตามไว้นะคะ ยิ่งติดตามหน้ายิ่งเด็กลง